เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆทำเลดีบรรยากาศดีนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้ติดแม่น้ำแล้วก็วิวภูเขาด้วยนะครับเป็นบ้านสวนติดแม่น้ำวิวภูเขาครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวเหมาะทำบ้านพักตากอากาศบ้านพักผ่อนหย่อนใจครับ บ้านสวนยามเกษียณนี่เหมาะเลยอากาศได้ทำเลดี วิวภูเขาติดแม่น้ำถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตครับถนนดีกว้างรถสวนกันได้สบาย เดินทางสะดวกครับใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า พื้นที่3ไร่กับอีก200ตารางวามีน้ำพร้อมไฟพร้อมมีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยวไม่ร้างไม่กันดารนะครับ มีบ้านเลขที่พร้อมเลย ตัวบ้านเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับหลังใหญ่ๆถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมสวนกว้างขวางครับสวนใหญ่มากแล้วติดแม่น้ำด้วยครับสามารถดึงน้ำมาใช้ได้ด้วยสบายไปเลยครับประหยัดค่าน้ำ นะครับ ภายในสวนครับบรรยากาศในสวนต้นไม้เยอะต้นใหญ่แล้วให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปราคาเปิดมาเพียง 3,500,000 บาทครับทั้งบ้านทั้งสวน3ไร่ครึ่งนะครับติดแม่น้ำด้วยวิวภูเขาด้วย 3,500,000 บาทครับ เหมาะอยู่อาศัยซื้อเก็บเก็งกำไรก็สบายเลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ